ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จาก เธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
โอเคก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะที่ให้หนึ่งเป็นตัวแทนในการมาพูดครั้งนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพนักงานรุ่นแรกๆที่เข้ามาทำงานกับคุณแซม ก็ ในฐานะที่เป็นตัวแทนก็ขอขอบคุณคุณแซมแล้วก็ครอบครัวพิทักษ์ณรงค์พรทุกคนที่ดูแลพวกเราทุกคนมาเป็นอย่างดี สิ่งที่คุณแซมให้พวกเรามา มันมากเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้ เคยมีคนบอกหนึ่งว่าคำว่าลูกน้องมันมาจากคำว่าลูกกับน้องนั้นหนึ่งคิดว่าคุณแซมคือคนที่ให้ความหมายของคำนี้ได้ดีที่สุด คุณแซม อาจจะไม่ได้เห็นพวกเราเป็นลูกแต่ว่าที่แน่นอนคือหนึ่งมองว่าคุณแซมคงจะเห็นพวกเราทุกคนเป็นน้องซึ่งในบรรดาน้องๆทั้งหมดที่คุณแซมมีบางคนก็อาจจะดื้อบ้างซนบ้างทำผิดบ้างแต่คุณแซมในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ ก็ อาจจะมีดุบ้างลงโทษบ้างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่คนนี้ให้อภัยน้องๆทุกคนมาตลอดพวกเราก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณแซมให้ซึ่งสิ่งที่คุณแซมให้มันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างไม่ใช่แค่อาคารคุณแซมให้ทั้งกำลังใจให้ความรู้ให้ประสบการณ์ให้คำแนะนำที่ดีในชีวิตให้พวกเราไปปรับใช้ได้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณคุณแซมขอบคุณที่คุณแซมรักพวกเรา แล้วก็เขามั่นใจว่าน้องๆทุกคนภูมิใจที่ได้มาเป็นครอบครัวหนึ่งของไทลี เราก็จะตั้งใจทำงานเพื่อให้พี่ของเราคุณแซมไม่เหนื่อยมากไปกว่านี้เพื่อให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากขึ้น ขอบคุณที่คุณแซมรักเราขอบคุณที่พวกเรารักกันแล้วพวกเราก็จะรักกันตลอดไปค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เข้ามาใส่
โอเคพี่หนึ่งขอโต๊ะหน่อย
เธอตอบแทนความรัก
อันนี้ใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนกับว่าคอนเซ็ปต์อะ
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
เอ้
ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
ยงามแง สวยสวยสวยมากสวยมากเมื่อกี้สวยมากนะ
ขอบคุณในความรัก
เอ้าโอเคเมื่อกี้สวยมากขอบอกพี่เบี้ยวหมดแล้ว
ที่ หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
หรือว่าพี่เขารู้สึกว่าเราจะต้องแบบ เปลี่ยนที่สุดเพื่อทำให้บริษัท ในฐานะที่เป็นตัวแทนของทุกคนก็อยากจะขอบคุณแบรนด์ที่ดูแลพวกเราทุกๆคน 50 กว่าคนที่ออฟฟิศรวมถึงอีกเป็นร้อยคนที่โรงงาน